อาจารย์ใช้ขนตาปลอมเบอร์นี้นะคะ อันนี้น้อยใช่ไหม อันนี้ยาวขึ้นมาหน่อย อันนี้หนานะคะ อาจารย์ใช้ตัวหนานะ นี่วัดขนาดขนตาปลอมก่อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้ของใหม่ ยาวไปนิดนึง ต้องตัดออกหน่อยนึง เจอละนะคะ เอาออกประมาณนี้ นี่แน่ ใช้กาวทานะคะ ทากาวเสร็จแล้วนะคะ ก็เป่าให้แห้งหรือว่าสะบัดให้แบบใกล้ๆจะแห้งนะคะ เดี๋ยว ทำไมมัน อยู่ในกล้องแล้วมันหายไปเลยล่ะ ทำไมขนตามันหายไปเลย มันดูไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะ ขนตาตัวนี้เยอะนะ นี่กำลังรอให้ขนตาเขาติดได้แบบคงที่ก่อนนะคะ เพราะว่ากาวแบบ ถ้าเขายังไม่แห้งแล้วเราไปทำอะไรเขามากเนี้ย มันสามารถหลุดได้นะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ ต่อไปนะคะ อีกข้างหนึ่ง ชึบ ตัดออกประมาณนี้ค่ะ เหมือนกัน เท่าๆกันเลย คือสองข้างน่ะ ถ้าหากว่า ไม่ใช่ขนตาสองข้างไม่เท่ากันจริงๆนะคะ เวลาเราวัดขนาดของขนตาปลอมนะคะ เราสามารถตัด สองส่วนนี้ให้เท่าๆกันได้นะคะ คือสามารถที่จะนำข้างขวาน่ะไปทาบกับข้างซ้าย แล้วก็ตัด ให้เท่ากันได้เลยนะคะ เป็นการย่นเวลาของเราไม่ต้องวัดสองรอบนะคะ ทากาวต่อนะ ทีนี้เดี๋ยวพออาจารย์ทำตรงช่วงตาเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น blush on แล้วก็ลิปสติกนะคะ กาวเนี่ยนะคะ ตอนช่วงที่เขายังมีสีขาวๆฟ้าๆแบบนี้ แสดงว่ายังติดไม่ค่อยหนึบสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงจังหวะที่กำลังติดแล้วหนึบเนี่ย คือช่วงที่สีฟ้าขาวนะคะ เขาค่อยๆหายไปจนเกือบจะเป็นสีใส แต่ยังคงมีสีฟ้า อยู่นะคะ ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบพอเวลาเขาติดลงไปที่ผิวอะค่ะ กาวเนี่ยจะหนึบแล้วก็แบบอยู่ติดเข้าไปในผิวพอดีเลย ดังนั้นก็จะค่อนข้างง่ายในการติดขนตาปลอมนะคะ ถ้าใครติดขนตาปลอมแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแบบติดยากอะมันติดแล้ววางยากหรือมันติดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นช่วงของจังหวะการใช้กาวของเราก็ได้นะคะ แต่จุดนี้เนี่ย ก็อยากให้มันแห้งเร็วๆ เราก็เป่าเอา นะคะ แต่การเป่าเนี่ยมันก็อย่างที่บอกอะเนอะ คือ ในน้ำลายเราในลมหายใจเรามันก็มีน้ำลายมีอะไรเยอะแยะนะก็ไม่ค่อยไฮยีนสักเท่าไหร่นะคะ ทำกับตัวเองก็ทำได้นะ
แต่ถ้าใครที่แบบเป็นช่างแต่งหน้านะ อย่าไปทำอย่างนี้กับลูกค้านะ
ส่วนนี้ค่อยๆ เก็บค่ะ วิธีการค่อยๆเก็บของอาจารย์คือยกขึ้นแล้วก็วาง ลงไปให้ชิดกับขนตาให้มากที่สุดนะคะ ขนตาจริงนะ ลงไปให้ชิดกับขนตาจริงให้มากที่สุดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ